มิว นายเอาเลขที่บัญชีมาน่ะเพื่อน อย่าให้พวกเราต้องหงุดหงิดเลย
ไม่ต้องคิดมากหรอก เงินตั้งสองหมื่นมันเลี้ยงชีพแกได้สบายเลยนะ
บีม เมื่อกี้ที่เธอพูดเป็นความหวังดีหรือว่าคำดูถูก
ออม คิดสิคิด ถ้าไม่หวังดีกับเธอ ครอบครัวฉันจะไปร่วมงานเปิดบริษัทเธอได้ยังไง
ใช่ เธอก็รู้ว่าครอบครัวฉัน เวลาเป็นเงินเป็นทองขนาดไหน ยังสละเวลาไปร่วมงานได้เลย
แต่มันไม่เกี่ยวกันนะเดี่ยว
เอ๊ะนี่แกไม่รู้จักคำว่าบุญคุณเหรอไอ้มิว
บุญคุณอะไรอะเดี่ยว
ก็บุญคุณที่เธอใช้เครดิตครอบครัวเราไง
ใช่ รูปในเพจครอบครัวฉันก็โชว์หลาอยู่แล้ว
ถ้างั้น เดี๋ยวเราลบรูปในเพจให้ก็ได้
เฮ้ย พูดดีๆไม่รู้เรื่องเหรอ ยังไงก็แล้วแต่ โครงการนี้แกห้ามไปเสนองาน
อ๋อ ในที่สุดท่าแท้พวกเธอก็ออก ที่พวกเธอไม่ให้ฉันไปเสนองานโครงการนี้เพราะมูลค่ามันสูงถึง หนึ่งพัน ล้านใช่ไหม
ถูก แต่ถึงเธอจะเสนอ เธอก็ไม่ได้หรอกออม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่างานนี้ คุณแม่ฉัน ท่านจะมาด้วยตัวเองนะสิ
ใช่ แค่เท้าของคุณแม่ฉัน แตะธรณีของประตูบริษัท ประธานของบริษัทนั้น ก็ต้องรีบแจ้งมาต้อนรับคุณแม่ฉันแล้ว
ออม แล้วแบบนี้เธอยังจะกล้าไปเสนองานอีกไหมล่ะออม
ฉันจะไปเสนองาน ถ้าฉันไปแล้วไม่ได้งาน ฉันจะไม่เสียใจ แต่ถ้าฉันไม่ไปนี่สิ ฉันจะเสียใจไปทั้งชีวิต
ดี ถ้างั้น นับแต่นี้ต่อไปเบื้องหน้า เราไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป
ผีก็ไม่ต้องมาเผา เงาก็ไม่ต้องมาเหยียบ เจอกันที่ไหน พวกเธอก็ระวังตัวด้วยก็แล้วกัน
ไปกันเถอะบี
ไป
แจ๋ว
จ๋า
เรียกเจ้าเจ้าเดี๋ยวเดียวก็มาเรียกชื่อเจ้าไม่เคยลีลายินดีรับใช้ทันใจ ไม่ต้องทูตะกงตะเกียงแค่เรียกเจ้าจะไปให้ไวคุณหญิงคุณหนูคุณชายจะใช้อะไรให้บอก ไม่มีพลังวิเศษอันใดไม่มีหรอกไม้คาถาเวทมนต์
มิว
อะไรออม
อย่าเพิ่งห่วงกินรีบไปเสนองานก่อน
อ๋อ โอเคโอเค
เอ้า ขอโทษจ้ะ ระวังมือเด้อ
ขอโทษนะคะจะขึ้นไปเสนองานติดต่อชั้นไหนเหรอคะ
ขังเทิงจ้ะ แต่ว่าไปบ่ทันใดเด้ลิฟต์ยังสกปรกอยู่
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้ก็ได้ ไปออม
ตามสบายเด้อถาจักหน่อยใกล้สิแล้วละจ้ะ
ค่ะ
อุ้ย เห็นและข่อยก็อยากกินน้ำ กินน้ำเด้อ ของข่อยก็มีแหม อืม ข่อยท่านได้กินอยู่เราเป็นอย่างคือมีห้อยแท้
มิว หยิบผิดถุงหรือเปล่า
เฮ้ยจริงด้วย
เออ ขอโทษนะคะเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ก็ได้ค่ะ
บ่ต้องบ่ต้องข่อยกินได้มานี่ อืมเรื่องซ้ำนี่บ่ต้องซีเรียสดอก
กลิ่นตุตุแบบนี้ไม่ต้องมองฉันก็รู้ว่ามันเป็นใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดบริษัทได้ไม่ถึงสองปี ปีกล้าขาแข็งกล้าลองดีกับฉันเลยเหรอ ฉันอุตส่าห์ส่งลูกสาวลูกชายไปเจรจาถือว่าฉันปาณีแล้วนะ ตอนนี้อย่าหาว่าฉันไม่เตือน
นี่ วันนี้ฉันจะเสนอราคาต่ำกว่าทุน แกเตรียมหน้าแตกได้เลย
เอ้า แล้วแบบนี้เจ้าเสด็จกำไรบอก
นี่แม่บ้าน มารยาทมีบ้างไหมไม่เห็นเหรอระดับเจ้านายก็คุยกัน เสร่อ
เอ้าแม่บ้านก็คือแม่บ้านบ่มีดอกมาแบ่งส้นสั่นกันอะ
อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับกะปิของมันเลย
ฉันจะบอกอะไรให้นะที่ฉันยอมเสนอราคาต่ำกว่าทุน เพราะฉันจะไปลดสเปคโครงการเอา
เอ้า แบบนี้โครงการเขาก็เสียหายนะสิคะ
เรื่องของมัน เธอเป็นเจ้าของโครงการหรือไง ไปเลยครับคุณแม่
ไปลูก
ยังไปบ่ได้เด้อรีบท่านในความความสะอาดอยู่
<laughs> จะบอกอะไรให้นะไม่มีอะไรที่จะมาหยุดครอบครัวฉันได้ แต่เดียว
ครับคุณแม่
ทำลายทรัพย์สินบริษัทแบบนี้ก้มลงไปเก็บแล้วมาขอโทษข่อยเดี๋ยวนี้
ไร้สาระ
ไล่สาระบอก
ไปเลยครับคุณแม่
ไปลูก
โอ๊ย
ก้มลงไปเก็บเดี๋ยวนี้
แต่เดียว
ไปเก็บมา
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับเก็บแล้ว
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ขอโทษข่อยนำ
ขอโทษครับ
เร็วเร็วลูกเร็ว
อยู่ เล่นกับไผบ่เล่นมาเล่นกับลูกหมูภูธร
เขาเสนอราคาต่ำกว่าทุนแบบนี้ก็แย่เลยสิ เราคงไม่ได้งานนี้แน่ๆเลยมิว
ที่เขาเสนอราคาต่ำกว่าทุนได้เพราะเขาลดสเปค นั่นคือการโกง แต่ที่เราไม่ได้ เพราะเราไม่โกง และจะไม่มีวันโกงเด็ดขาด
อืม สู้ๆมิว
โอ้โห
มามามา สั่นนี่ละ มีของว่างเดี๋ยวไปกินของว่างกันก่อนมามาข่อยกับสิกินด้วยกันมา มาเร็วมา มีหลายอย่างอยู่ด้วยนี่
นี่แม่บ้าน ไปตามเจ้าของบริษัทมาสิ บอกว่าฉันจุ๋มจิตชื่อฤทัยมาเสนองาน
เอาขอข่อยกินขนมก่อนบ่ได้ติ
ไม่ได้ แกเป็นแม่บ้าน ไปตามเจ้าของบริษัทมา
เร็วสิ
ก็ได้
เดี๋ยวก่อน เอาไปทานนะ
ขอบคุณหลายเด้อ
โธ่ทำเป็นใจบุญเดี๋ยวก็ต้องกลับบ้านมือเปล่า
ท่านประธานบริษัทมาแล้ว ยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อ
นี่ เธอเป็นแม่บ้านไม่ใช่เหรอ
แมน ข่อยสิเป็นแม่บ้านเป็นรปภเป็นเจ้าของบริษัทมันก็เรื่องของข่อยเพราะว่าข่อยเป็นเจ้าของโครงการที่ส่งเจ้ามาเสนองาน
จริงเหรอคะ
สิแมนหรือบ่แมนซุ่มเจ้าก็บ่ได้งานเพราะว่าข่อยสิยกโครงการของข่อยให้สองคนนี้เฮ็ด
จริงเหรอครับ
แมน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออแล้วแบบนี้ พวกเราก็
เมื่อบ้านมือเป่า
กลับบ้านมือเปล่า
แมน <laughs> ลูกหมูภูธร
การแต่งของแกกับลูกสาวคนโตของคุณหญิงระดา จะถึงในอีกไม่กี่วัน แกพร้อมจะเป็นเจ้าบ่าวเลยใช่ไหมปีเตอร์
พร้อมสิครับคุณพ่อ โยกคุณโอเคใช่ไหม
โถที่รักหยกโอเคค่ะหยกรู้ว่าคุณทำไปก็เพื่อเงินเพื่อให้บริษัทของคุณพ่อคุณเติบโตต่อไปได้หยกเข้าใจทุกอย่างดีค่ะ
ขอบใจนะโยกที่ยอมทำเรื่องแบบนี้
ค่ะคุณพ่อแต่คุณพ่อก็อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้นะคะสามแสน อย่าลืมนะคะปีเตอร์
พ่อไม่เคยผิดคำพูดกับใครนะโยก ไว้ใจพ่อได้ เผลอๆพ่ออาจจะให้มากกว่าสามแสนด้วยซ้ำ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
เออพอพูดถึงเรื่องเงิน สินสอดฝ่ายชายต้องเป็นคนจัดหานี่ครับ แต่เราไม่มีเงินแถมยังติดหนี้เขาอยู่อีกเราจะทำไงดีครับคุณพ่อ
<laughs> ไม่มีปัญหาเดี๋ยวพ่อไปกู้เข้ามาก่อน แล้วพอแกแต่งเสร็จ ก็ค่อยไปสูบคืนกัน
ได้เลยครับคุณพ่อ
ค่ะคุณแม่ ลูกหมูกับบีมาถึงที่งานแล้วนะคะ ทุกอย่างโอเคค่ะ มาให้ทันเลิกงานแต่งนะคะคุณแม่
นี่พี่หมูบีมก็คิดว่าพี่จะไม่เป็นไรมากนะเนี่ยให้บีมช่วยพยุงพี่ยืนไหมฝ่ายเจ้าบ่าวเขาจะได้ไม่ว่าเรา
ไม่เป็นไรหรอกบีมไม่มีคนดีที่ไหนเขาตัดสินคนอื่นเพียงเพราะแค่เห็นหรอกพี่เชื่อว่าเขาต้องเข้าใจอยู่แล้ว
อืมแล้วถ้าเขาไม่เข้าใจล่ะ
ถ้าเขาไม่เข้าใจคนคนนั้นก็คงไม่ใช่เจ้าบ่าวพี่ไงล่ะบีม
อ๋อแบบนี้นี่เอง โอเคค่ะพี่หมู
เข้ามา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 เออ ไป
ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ คุณใช่คุณพ่อของคุณปีเตอร์ไหมคะ
ใช่ฉันเอง เนี่ย ว่าแต่เธอเป็นใครทำไมมาใส่ชุดเจ้าสาวล่ะ
หนูเป็นลูกสาวของคุณแม่ระดา เป็นว่าที่เจ้าสาวของคุณปีเตอร์นะคะ
ฮะ
ฮะ
เจ้าสาว
พิการแบบนี้เนี่ยนะ
คุณพ่อครับ ว่าที่เจ้าสาวผมมาถึงหรือยังใกล้จะได้เลิกแล้วนะ
มาแล้วค่ะพี่ลูกหมูอยู่ที่นี่แล้ว
นี่มันอะไรกันครับคุณพ่อทำไมว่าที่เจ้าสาวของผมถึงมีการนั่งรถเข็นแบบนี้ล่ะครับ สภาพแบบนี้ผมไม่ไหวนะครับ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คุณหญิงระดาก็เคยบอกพ่อว่าลูกสาวคนโตเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก แต่เขาไม่เคยบอกว่าลูกสาวเขาพิการ
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณพ่อ ชุบมือเปิบหรือว่าย้อมแมว อีหน้าไม่อายจริงๆ
ทำไมพวกคุณพูดจากันแบบนี้ล่ะคะ ลูกชายคุณไม่ได้อยากแต่งงานกับฉันหรอ
นั่นสิคะ แล้วทำไมคุณแม่เราถึงบอกว่าคุณอยากแต่งนักอยากแต่งหนา
ก็ตอนนั้นฉันยังไม่รู้ว่าพี่สาวเธอพิการเดินไม่ได้ไง ผู้หญิงแบบนี้ฉันไม่เอามาเป็นภาระหรอกนะ ล้มเลิกการแต่งไปได้เลย
ปีเตอร์คะ คุณคิดถูกแล้วล่ะค่ะ เพราะถ้าคุณแต่งชีวิตคุณจบเห่แน่
คุณพ่อครับ ผมไม่แต่งก็ได้ไหมครับ เจ้าสาวพิการ ผมไม่อยากแต่งงานให้เปลืองสินสอด
แต่เราต้องใช้เงินนะลูก แต่งเพื่อความอยู่รอดไปก่อนไหม แล้วเดี๋ยวค่อยเลิกมันทีหลัง
คิดดีๆนะคะคุณพ่อ ถ้าปีเตอร์ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าพิการเดินไม่ได้แบบนี้ ชื่อเสียงของคุณพ่อก็จะปี้ป่น ว่าคุณพ่อเลี้ยงลูกชายมาไม่ดี มีเมียไม่สมประกอบ
อีไม่เอานะครับคุณพ่อ คุณพ่ออย่าเห็นแก่เงินมากกว่าชีวิตของผมเลยนะครับ ผมสามารถหาแต่งกับผู้หญิงรวยๆที่ดีกว่านี้ได้นะครับ
โอเค ยกเลิกก็ยกเลิก พ่อก็สงสารแกเหมือนกัน ถ้าแกแต่งกับมันไปชีวิตแกคงเหมือนตกนรกทั้งเป็นแน่ๆหน่อให้เธอที่ช่างใจกล้านะลากเข็นกันมาได้จนถึงที่นี่ <laughs> สงสัยถ้าอยากแต่งงานกับลูกชายฉันจนตัวสั่นนะดิ <laughs>
ทานโทษนะคะ จริงๆ ฉันก็ไม่ได้อยากจะหยาบหรอก แต่ว่าลูกชายคุณก็ไม่ได้ดูเลิศเลอ perfect อะไรขนาดนั้น หน้าตาก็แย่แล้ว แถมนิสัยก็ยังแย่อีก โธ่ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย
นี่แกว่าแฟนฉันเหรอ
คุณพ่อครับ ผมไม่ยอมนะครับ
นี่แม่หนูพูดจากันดีๆหน่อย ฉันนี่รุ่นพ่อเธอแล้วนะ
ไม่ค่ะ ฉันไม่พูดจาดีๆกับพวกคุณแล้ว
จริงค่ะ พวกคุณขว้างหินมาใส่พวกฉัน คิดว่าพวกฉันจะขว้างนุ่นกลับไปใส่พวกคุณเหรอคะ
หืม ไปเลยนะ ออกไปจากงานเดี๋ยวนี้เลย วันนี้ฉันจะไม่แต่งกับเธอ แต่ฉันจะแต่งกับแฟนของฉันแทน
อุ๊ย ขอบคุณนะคะปีเตอร์ แต่งเสร็จแล้วเราก็มีลูกกันเลยเนาะ
นี่เธอ ไม่ต้องร้องนะที่ลูกชายฉันไม่เอา ต่อให้เธอเป็นลูกคนรวยแค่ไหน ถ้าร่างกายใช้ไม่ได้ ก็ไม่มีใครเอาไปเป็นภาระหรอกนะ
น่าสงสารมากเลยอะ
จริงครับที่รัก
ไม่ต้องมาสงสารฉันหรอกค่ะ สงสารตัวพวกคุณเถอะ มาว่าคนอื่นไม่ดูตัวเองเลยว่าจิตใจพิการแค่ไหน
อ้อ
แล้วฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ฉันแค่เกิดอุบัติเหตุที่ขาก่อนมางานแต่ง จู่ๆพวกคุณก็คิดเองเออเอง มโนภาพเป็นตุเป็นตะ
แค่นั้นยังไม่พอนะคะ พวกคุณยังทั้งดูถูก เหยียดหยาม สาดคำพูดแย่ๆใส่คนอื่นแบบไร้การศึกษา ต่ำ
เออเออเออคือคือถ้าคุณไม่ได้พิการแล้ว ผมก็แต่งงานคุณได้นะครับ ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ใช่ใช่ผมกับลูกต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ
ไม่แล้วล่ะค่ะ ฉันไม่อยากแต่งกับคุณแล้ว ไม่อยากอยู่ร่วมกับคนจิตใจวิปริต กลับกันเถอะบีม โทรบอกคุณแม่ด้วยนะ ว่าไม่ต้องมางานแต่งแล้ว
ค่ะ พี่หมู ขอให้สิ่งแย่ๆที่พวกคุณพูดใส่พวกฉัน สะท้อนกลับไปที่พวกคุณในเร็ววันนะคะ บายค่ะ นั่งค่ะพี่ลูกหมู
ลูกหมู อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวก่อน กลับมาแต่งงานกับลูกชายพ่อก่อน เฮ้ย เขาไม่ได้พิการซะหน่อย ใครเป็นคนเริ่มเนี่ย
โอ้ยก็พวกคุณนั่นแหละจะมีใครล่ะ
อ้าวโยกจะพูดกันได้ยังไงอ่ะก็แกนั่นแหละ
พ่อนั่นแหละ
โอ๊ยพอพอพอเลิกเถียงสักทีเถอะรำคาญเฮ้ย
แกนั่นแหละ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน